มันแค่ในตัวมันเบาแน่เลย
มันเป็นอ่องๆ
โอ้ยพวกขึ้นยักเลย
จุจุพี่น้อง อันนั้นแหละนั่งเครื่องบิน
ไม่โคโหกะทิ
พ่อบอก
ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีตอนค่ำๆเด้อพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ไม่ได้ไปจิเลยพี่น้องเอ้ยสามคำสามแรงกะพาเดียวกับน้องสาวกะมาเก็บผักพี่น้องมาเก็บผักแล้วก็จะเอาผักกระเดาแน่เพราะว่าตอนนี้ผักกระเดากำลังเริ่มพี่น้องกำลังเริ่มงามแล้วก็เพราะมันเป็นฤดูของมันเลยผักกระเดา แต่ก้อนตั้งแต่ยังน้อยนะอันหนข้าวเลยพี่น้องหนข้าวแล้วก็ เพิ่นจะกินอันเอาผักกระเดาไปกินกับลาบไก่เดี๋ยวนี้ผัด หนข้าวแล้วแต่เหิงเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมันไหวนะพี่น้อง เฮาเฮาอันเกี่ยวมาได้ก็เกี่ยวกับเฮาเกี่ยวจ้างคนมันจะไหวเนาะเกี่ยวแล้วแล้วก็ปั่นเลยมันเลยไหวพี่น้อง ผักกระเดาเลยเว้าผักกระเดาอ้อซาเดี๋ยวมาอันเก็บผักน้ำสาวเลยพรเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เก็บผักขม ผักขมอัน
ผักขมหนาม
ขมน้ำเนาะ ชุบบ่ อันนี้ผักขมดังเลยนี่ เอาว่าผักขมดังกะ
มันดังก็เอา
อันนี้ผักอันตั้งซ้ายบ่ขึ้นซ้ายบ่
แม่ แม่
ไทยขึ้นซ้ายเนาะ
ทันละอันทันละบ่งจะปะเนี่ย กำลังงามๆอย่างน้อยๆ
ยังได้เยอะเนาะ
พ่อบ่งแล้วแต่ว่า ขี้ค้านบ่ง
<laughs> พอตัดหูละ
ตัดแน่ไม่ละงิน ไม่ยละงินนี่
นี่ละกินเพ้อ
เดี๋ยวเขาเอา
แน่ผักน้องคอยละงามได้นี่นะผักหอมอันนี้มันหักก็ขึ้น เนี่ยทางพุ้น ผักอันอ่าผักโบดอกผักกระซุบเฮาเดียวแซ่บเลย โอ้ยทางตู้เพิ่นก็ล่องตู้ทึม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 อยู่พี่น้องเอ้ย งานดองเยอะมาอีกแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ นี่ดอกผักผักโบเลยนี่นะแม่นบ่ผักโบเลยบ่
แม่
นี่ผักโบเลยเฮาอ่ะ อันนั้นมัน นั่นนี่ ไปซุปเฮาเดียวโอ้นี่งามเลยนี่ผักนี่
ดูเลย
มันงามพอ
จุจุพี่น้อง
อันนี้อันนี้
ผู้บางคนอันพี่เลอเด้ความหมายว่าโจโจ โจโจนั่นคือมันงามมันโอะมันโอยมันโอนมัน มันงามมาละ
มันอ่อนเนาะ
สรุปแล้วก็มันงามมาละ
มันอ่อนมันโอนมันยาวสูงยาวขาวดี
งาม สูงขาวเปล่าโด ผักหอมกับกำลังงามคันแม่ไปกินจะโอ้ย แม่กินอยู่ไม่มือยา พักสีมือค่อยปุ๊
หยองเอาพระเจ้าเลย
แนวของลา
ควายขี่ไผสิย่อหางให้มัน
ที่จริงนะพักอันนี้ก็กินได้บอกเขาว่านะชวนพักเพื่อไว้นะ
พักเจปี้เขาเอิ้น
กินได้ด้วยเนาะ
น่าจะได้
เอามาชุบ คนคนอันแถวเนือนะ แถวเชียงขวางบ่พี่เลยนี่เขากินหญ้าอันพักอันพิรวชน
พักยาพักควายนะ
อืมพักหญ้าควาย
พักปากควาย
อ่อนมาไง
นี่พักอันนี้งามงาม เนาะโจ้ทางทางเดินเสียงมันหักเลย
กรอบ
อืมความกรอบหันเลย
แต่
แตบแตบ นี่
เห็นเพื่อพี่อ่ำ
มือกล้องพีอ่ำ
พักอันนี้
นี่ ต้นผักกระเดาก็พี่น้องติดเดียวกับอันโซนพักนี่นะกำลังโป่งเต็มๆอยู่เนาะเนาะ งามอะไรเดี๋ยวค่อยขึ้นผ้าพี่น้องขึ้นอยู่ต้นผักกระเดาขึ้นไปเบิ้งพี่น้องเอ้ย ผู้กกมันก็ความอันนะสูงทั้งใหญ่มันคดละงอยละแง่ที่จริงกกมันใหญ่นึงเนี่ย เดี๋ยวค่อยพาขึ้นไปเบิ้งว่ามันละงามจำเลยพี่น้องเอ้ย สาวไรพรนี่จะขึ้นต้นไม้ได้ปะเนี่ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ขึ้นกกผักกระเดาค่อยจะพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ้งผักกระเดาอยู่เทิงมันละงามจำเลย ค่อยอุกอยู่ค่อยค่อยยันขึ้นไม่ได้ <laughs> มันแค่ในโตนเบาแน่เนี่ย เออ โอ้ชำลิง ขึ้นเอาอันบางที่เฮาแม่นลงมาหลายๆพี่น้องแม่นลงมาหลายๆแล้วเฮาอยู่เฮ็ด เฮ็ดแห้งไว้ต้มให้มันมันมันแล้วก็โละไว้เฮ็ดแห้งไว้นะ ขึ้นสูงก็ได้อาจับกล้องให้ได้นี่ อย่าขึ้นนี่
ป้าทุกคนเอ้ยขึ้นมาฮอดพี่นะสูงอันนี้น่าจะสอนเพิ่นน่าจะขึ้นน้องคอย โอ้ขาเส้นละ
อุ๊กอ้างผมอยู่นี่ หาทางขึ้นก็พ่อหา
ขี้งออยู่ขี้งอโทรศัพท์ตก
จ้า ขึ้นแนวเลิกบัดนี้ โอ้ย โอ้ยนั่นนี้ละบ่อยนะ
ใต้มันเป็นอ่องๆ
โอ้ยพอขึ้นยากเลย
อัน เขาเอิ้นพี่เลยวะ
เขาเอิญเธอ
แล่น แล่นขึ้นกงไม้
เล่น เล่นเล่นตุ้ย
แล่นแม่ไข่
เล่นตุ้ย อุ้ยตกใจอะไรเลย
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง สวนผักคอย
ยังรอสัญญาใจเจ้า
มีอารมณ์หองอยู่เนาะ
เอ้ามันเส้น
นี่มาขั้นตอนที่ชองแล้วก็กะตะชอนกับกระดาบอยู่หัน
ยาน ทำดีกระดาบเนี่ยมันเป็นแนวนี้เนาะ
สูง
ตกใจเลย
กระแทบขึ้นแต่ละหน่อย <laughs> เฮ็ดจะดีเลย ขำแล้วนี่ไปโรงพยาบาล
อย่าบอกเป็นแม่
ปากบดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยตกใจตังแน่ยืมมาจับพี่
ได้แล้วได้แล้ว
ผักกระเดาพี่น้องเอ้ยงามก็งามอะไรงามอะไร เฮ้อ
แม่จ๋าน้อยเอิญ
แม่สาน้อยมาแล้ว
ฟ้าตะลมบรรยากาศเย็นขนาด แต่ว่าคอยยันตกนี่ติ
ผู้รอดไปพูดมันยังอันจับสบายไปพูด อีลาพาแล้วชุคืนนี่ละเก็บผักกระเดาว่าแม่เด้อ เอาจะขึ้น ขึ้นรถกันขึ้นได้ ผักกระเดาแบบพอดีงามนะเนาะ
นั่นนี่มึงเนี่ย
อันหักมาเบิ่ง
อึ๊บ
ชดลายนี่มีแต่ซ้ำนี่เนาะ
อืม พอดีเลยฉันฉันพอดีกิน ทางหน้างาหลายเนาะนี่ อืม
เที่ยวนี้ก็งามนะ แบบพี่เหลือว่ามันจะขำแล้วกล้องมันไม่แจ้งว่ะ ป้า
อย่าขึ้นนะล่ะป้ากระยานอยู่ลูกเอ้ย
อย่าขึ้นก็ขึ้นแม่ ทิมลงให้แม่สาเก็บ
ไอ้ยาเก็บเด้อ หากด เบิ่งเบิ่งก็พอแล้ว อย่าเอางานเลย
นี่งานนี่แถวนี้ละงามถ้าไม่แม่นก็ยืมไปถึง
แค่นี้บ่ ยื้อถึง
ย่านโต
นะอันอันยื้อถึงนะมันวิมันก็ไม่ค่อยงามเลยนะ
งามอะไรน้องเนี่ยนะ อันยื้อถึงนะฉันเอาเขาก้อนนี่
เออ
กระสอบหนึ่ง
นั่น เอาไปเฮ็ดผู้ลายก็แล้ว
ไปต้มไว้แช่ต้ม
อืม ไม่สาก็เอิ้นแม่แม่แม่อยู่ ทิมลงพี่น้องความสูงเด้อ พูด
ไม่มันยืนไม่แม่นนะได้ไหม
นี่ดอก มือวิจะถึงก็เลยเชียว นั่น
หาปากกา
เพื่อเราเอาหมุนกันแล้วลูก อืม ขึ้นถึงบ่ มันขึ้นหอดโคกแล้วแม่เอาคือเก่า ว้าว
มันงามจักจะแม่นอันเลย
หน้านี่ดอกอันนี้เป็นดอกนี่นี่
มีแซ่บเขา
ไม่ใช่บอลมีดอกลายนะ ก็เขากระเสียผู้เดียวแล้วนี่ นี่โพนี่ใหญ่ยอดนี่ นี่นะ
ไม่ต้องมานะแม่
ว้าว
มันงามมันฮัก
งามมันหักว่ะ แย่แย่ห้าวันปลายปลายพุ่น ใหญ่พุ่นเนาะ หัน เอามาเอามาเอามามีเกินความพยายาม อีลาอย่าเมื่อบ่ลูก โอ้โหโอ้โห อือหือโพดกโพนาเลยนี่ นี่ งามงามเจ้าเจ้า ทิ้ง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  นี่ทางหลังเขาสิ อาด บรรยากาศตะเวนตกพี่น้องเอ้ยมืดมืดจังหน่อย ลมสีโหยโหยเริ่มเข้ามาแล้วบัดนี้ จะอย่าเอาอันเลยพี่น้องเอ้ย ไปสารพอลงนะ
ลงก่อน
เดี๋ยวลงเก็บตีล้างเดี๋ยวคำเฮาคำเฮาล่ะ
กำลังงาม
งาม
เฮ้ยเด้
ลงเก็บตีล้างก่อน
มึงแง่ข้างนี้ถ้าละเอาเอาข้างนี้ก่อน
เฮ้ยนาวฮานาไม่สาอะไรแมวแล้วพวก แมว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  ลงนี่กาก็จะลงได้พี่น้องเอ้ยทุรักทุเลมากเลยเนี่ย ทุรักทุเลแห้งอะไรเบื้องแน่กกผักกระดาวก็โคตรลงงวยช้ำไข่เป็ดอันสิ ลงก่อน ขาลงไม่ได้ถ่ายเบื้องนะพี่น้องเพราะว่าทุรักทุเลแห้งค่อยเบื้องเจ้าของนี่นะ ค้ำแล้วเจ้าเอ้ยนี่ผักกระเดาก็ได้ กองกืออยู่แม่นลงมา <laughs> นี่ทางนั้นลงนะลีกน้อยตัวนี้
อืมช่วงฉันขาดกว้างเลย
<laughs> จงขาด ผ้าเดิน ลมพี่น้องเอ้ยลมสำคัญ <laughs> นั่นเลย ขาลงนะลำบากเลยเนาะ
คือหนีฉัน
นี่คือขาขึ้น ข้างในลมกับเดินนี่โอ้ยอ่อนสอดเด้สุดยอดนี่ คันผู้เลอไป ไกลบ้านไกลเมืองสิกินฮอดบ้านแล้วนี่ งามๆทั้งหมดจะเจ้าเอ้ยนี่ นี่ เดี๋ยวเขาไปซ้อมอยู่ตะเฮินพุ่นละ ซ้อมแล้วก็เฮ็ดมัดมัดมัดแล้วก็โลกเอา ก็เอ็ดห้าวไว้อยู่อันอยู่เฮินก็มีอยู่อันห้าวเดี๋ยวมือเฮ้อพี่น้องได้เบิ่ง อันห้าวมันก็มันก็แซ่บจะได้กินห้าวแล้วมันกรอบนะ
แต่เลย
มันห้าวมันแห้ง <laughs> จงขาด <laughs> จงขาดหมดขา ได้ลาย
แงว่า
อันนี้คืออันแห้งพี่น้องเนี่ย สารพรเพิ่นเอ็ดไว้นี่มัดแล้วก็ กินแล้วมันกรอบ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 เลยนะ
บีคมเนาะเอ็นแห้งเนาะ
อืมพันแห้งนะมันจะมีคมไม่ค่อยคม โละแล้วก็ตาแดดไว้ ผ้าไว้ เอามาอันนั้นกลางเฮือนเลยพี่น้องเพราะว่าเฮาลิดน้ำมันออก สารพรผลิตน้ำมันออก
แล้วยังล้างบัดเดียว
เอามาอันนั้นผสมเดียว เมื่อในน้ำมากระซากอยู่
เจ็บเถอะเด้อเป็นพิษเถอะเด้อ
น้ำมันใหญ่ฮะมันกินมันโน่กว่าเนาะ
แซ่บ
โน่กว่าอันแบบพักอันคมอันนั้นนะ
ผมดังคมไม่มีน้ำ
อ่าคมไม่มีน้ำ
คมเผาแซ่บก็คมเผาอีก
คมก็ลายคมเนาะ
คมใจเจ้าแห้งบ่แซ่บ
<laughs>
<laughs> คำคม <laughs> ตามมา โหกันยัง โทรศัพท์ก็เยอะข้างๆ
ลืม ลืมบอกไปพี่น้องเอ้ยเฮามีเมนูสองสองอย่างมื้อนี้ เพราะว่ามาละอัน ที่เคยเพิ่นเอา ซีนหมูมาเฮ้อโคเพิ่นซื้อซีนหมูมาสี่สี่สิบพันกีบเพิ่นให้พี่น้อง ซื้ออยู่หารเขาสี่สิบพันกีบละมาเพิ่นมันเยอะโคเซอร์ผักกะหล่ำ จักเยอะโคจักเยอะพัดอายอด
อดง่ายค่อยบังก็เถอะ
โอ้ยมันดากมันเลย มีดก็น้อยน้อย โอ้ มันแข็งอยู่พี่น้อง มันแข็งอยู่
เออเออยัง
อืม
ข้างห้องน้
เดี๋ยวซอยเฮ้ออันแม่โคเพิ่นเฮ็ดเฮ้อเฮาเป็นลูกมือเด้อ เออ เจ็บมือเล็บหักไปกะ หักเข้าในพี่โลด
ไก่แท้ ว่าบ้านเฮาไปอันกรุงเทพอะ เยอะ ประเทศลาวกับประเทศไทยสุด อันนั้นแหละนั่งเครื่องบินลงมา ไปเลอบีเอ็น ไปขาย
หนังมัน
ไปขายโรตีอยู่มาเลยขายบดีขายหีไปนำ
อย่างอีหา แน่นอะไรกระลำ กระลำแพงในเดี๋ยวนี้ อืม มีจักในไว้เนาะ ประมาณนี้เนาะยก
อืม แล้วเข้าแล้วบอก
นี่อันนี้หม้อต้มมันอยู่ลูกผักสุกอันนั้นละเด้โคตรนะ ลูกผักขมอยู่สุกพี่น้องเอ้ย ผักหอมห่อพี่เสิร์ฟบ่ เสิร์ฟเสิร์ฟผักหอมห่อแล้วก็เสิร์ฟผักอันนั้นมันหอมเฮาเดียวได้หอมห่อผักโบโละเฮาเดียว
ได้แต่ผักโบกผักหอมแม่มา ลาไปเอาผักได้ลาผักโบกผักหอม เพื่อนเท่าน้ำมันก็ หลายซะแล้วพ่อพ่อพ่อ ทางไหน เอาพักโบพักหอมมาแม่ไปเอาเชื่อละ
ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่พี่เจนเมา
โทรศัพท์
หันมาทางพี่บ้างนี่
ช่วงแย่หมูอย่างมานะ
หืม
มันใช่ง่ายนะล่ะ
ช่างแน่นุ่งหาบอบอก
โอ้ยลูกเอ้ย
พัด
พัดเอา
แม่ กูแล้วว่าเฮ้ยนี่เลย
ช่างน้อยว่าตุ่น
หอมปักเทพเลย แต่ก็ว่าโควันนี้เอาไปเอามาพัดเอาพัดหมูชื่อผักกะหล่ำ
น้ำมันลาย
หลายเติบ
หมูหมูหมู
นี่หมู
เอาโบเชอร์อันไว้อันนั้นเชอร์ห้าวนะ
แล้วแต่
มาที่เราโอ้โหโหโห
ว่าขึ้นหอมน้ำคออยู่วะพี่น้อง หอมผักเทพนะว่า
โอ้ยน้ำตาลมันจะ
น้ำตาลเมิด
หมดแล้ว
ฉันนั่งให้กำลังใจอยู่ทางนี้นะ
เออ นี่มีอันน้ำมันหอยเนาะ
โอ้ยเสื้อซ้ำเสื้อซ้ำมี
มีกันเชอร์
เสื้อซ้ำมีมีเสื้อซ้ำได้ สูตรไผ่สูตรมันซ้ำนี้ก็แซ่บแล้ว มันคือเรื่องเครื่องข้ามมันคือหลายก็มันยังยุบ คันว่ามันละ
เอาหมดนี่บ่
แล้วแต่คันว่ามันลายกับพี่เชื่อมั้ย เนี่ยคือเชื่อหมด
อย่าปลาพยามันสี
กินแต่พักนี่นะบาดนี่
ไม่มีเพื่อกิน
พักจุ่มกุม
ก่อนบักเนี่ย
แกวิเอาหมด สุกแล้วก็เป็นตาแซ่บอยู่ได้ล่ะพี่น้อง เอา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 
ได้ที่ได้ทางแล้ว
ดีแม่
อืมระวังลูกระวัง
เจ้าหาเชื่อเฮา
ได้นะได้หุงข้าวเนาะ
ข้าวหุง
อืม
แซ่บเด้อ
แม่ไม่ได้กินข้าว
เห็นว่าจืดๆนี่ก็
ไม่กินข้าวผัด
กินข้าวผัดเปล่า
อืม ไม่กินข้าวแม่
นบปลาด้วยฉาจะกินนะ นบด้วย
ไม่ได้กินข้าว
จะกินนะนบก่อน จะถูก
จะกิน
กินแน่วันนี้
แน่
พอกินแน่เด้อ
ก็กินแน่เออ
<laughs> จ้า
จ้า
<laughs> บายบายจุ๊บจุ๊บด้วย
จุ๊บจุ๊บ
<laughs> มันว่าหากะมาเฮ้ยบายบายแล้วมันมีบายบายดอก ซอยพักอยืดซุปพี่น้องเอ้ยซุปผัก
อยากขอบคุณ
อันนี้แล้วอันนี้แล้วก็ซุปผักต่อได้เจ้า
ไม่ถูกต้องอะไรทำไม
ไมโครโหกะทิ
พ่อบอก
พ่อไหมมันเผ็ดนะ
มักเผ็ดบอก
ได้แล้วบ่
แต่แซ่บ
เจ้าวิกดอันนี้
แม่นั้นพัดเลยจ้ะ
แก่เลย
ข้าวครัวข้าวครัว ผักใส่กระดอนไปยัง
ไปด้วยนะกูติจะมึงโลด ไป
พรึกพรึกแห้งขนาด
เงินหาก็ประมาณ
ร้อยชูกันนี้แบบนี้นะ
เป็นกระแส
ชองข้นนะจ๊ะ ทางนี้กินแล้วได้นี่เฮ็ดก่อนกินก่อน
แม่อยู่ได้บ่
มามา
เอาไม่อยู่บ่อยหัน
ไม่ใช่เออกินข้าว กินข้าวก้มเพื่อก้มมัน ซุปผักนี่
เราจะกินข้าวแรกละ
อืม
กินข้าวคนบ่
ข้าวมา
กินข้าวเด้อทุกคนเราเป็น
มาต้นเดเลย
ก็มีมาก อืม แม่ค้าซินกับบีเอสมาเบิ่งแต่ซิน
สีเล็บมันก็เป็นตาย้าน
ยังก็อยู่ เจ้าพ่อเป็นผู้ซื้อมา
เอามาแต่กองเต็บ
อืม ว่ารถหุ่นเนี่ยนะ มากินข้าวกลางคืนเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องชุบผัก
แม่กินนี่
กว้าง
อืม
กินนี่
อืม
กินนี่
<laughs> ลูกสาวเทวดา
น้ำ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 
แซ่บป่ะ
น้ำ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 
จำน้ำมันนี่บ่
อืม
อืมเออขอโทษบัดหน้าก่อน
อืมหมอเอาชิ้นอีก
จำตัวน้ำระยะบ่
มีลามี
เออ
อืม เดี๋ยวสิ
ดีดี
มึงเอา เอาน้ำท่าน
กินน้ำท้าบ่
กินน้ำชา
<laughs>
กินน้ำอมอัน
มีอยากกินน้ำมันมีกินน้ำท้าบ่ลูก โอ้ยอีลาจันโอนบ่
อืมกินน้ำพา
อ่ะ แซ่บบ่บัดนี้
แม่บอก
จานโอนเผื่อช่วงนี้กันจะไหวอะ
น้ำยังยกโป๊เลยแซ่บมั้ย ยกโป๊เลย
กินไปโลก
กินข้าวแล้วแล้วก็พาเดโลผักกระเดา ที่จริงนะโลได้หลายอันแล้วนะพี่น้องได้สองมอแล้วนี่ หากยมาถ่ายอันนี้โลแล้วโลแล้วแล้วเพิ่นจะมาล้างน้ำก่อนเพราะว่ามันร้อนเลย ก็เอามาไว้
ป่วยหมดหมดนะ
ว่าพอดีนะพอดีเขียวอยู่นะ เนี่ยโผชุบชุบชุบงามเลยไปแต่ฮารูดกินฮารูดกินกับอัน
ลาบนกเป่า
ลาบนกเป่า <laughs> หรือว่าแจ่วกับปูหน้านี่แซ่บได้นี่นี่หูดกินหูดกินโอ้
ลาบ ลาบไก่นี่ค่ะลาบกอยแบบนี้นะ
เป็นแต่เยอะเฮาเป็นโผเลยพี่น้องกับกับอ่อนๆนี่โอ้นี่นี่ เฮาเป็นโผผู้รู้มักขมโอ้ยคักเนี่ยโผนี่เต็กเนาะ
โจะโจะ โพนึงนั่นนะ
แซ่บ
งามขนาดงามแต่แต่เลย งามคือคนเอาเลย
อืม
ทุกคนเอ๋ย งามคือคอยแท้เด้ เอ้ยคอยพี่งามเอ้ยก่อน
ยองปูเจ้าควายขี้ห้วยเราอยู่ห่างกันมัน
เอาเองมัน
ชุกแล้ว
ทุกแล้วจ้า
ลูกพนักพอดีนะ
ลวกเอาบ่ได้ต้ม
ปาดตัว หามัน